สนับสนุนข่าวโดยนัทวอลเกอร์ ยิ่งเล่นยิ่งสนุก ยิ่งเล่นยิ่งเก่ง
นัทวอลเกอร์กินเล่น ๆ ได้ประโยชน์จริง ๆ
พักชมข่าวเด็ดภาคดึกกันสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะชาวพม่าจำนวนมากนะคะก็ยังคงหนีภัยจากสงครามนะคะข้ามมายังฝั่งไทยขณะที่ทางด้านของทหารเองก็มีการวางกำลังเสริมตลอดแนวชายแดนด้านจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่โรงเรียนบ้านซองกาเลียนะคะสาขาบ้านพระเจดีย์3องค์อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งตั้งเป็นศูนย์อพยพผู้ลี้ภัยจากสงครามก็ยังคงมีชาวพม่าเดินเท้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเป็นต้นมาซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปจัดระเบียบความเป็นอยู่ของผู้ลี้ภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารหรือว่าน้ำดื่มเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบหลังจากเกิดความวุ่นวายขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยศูนย์แห่งนี้มีผู้ลี้ภัยชาวพม่าเข้ามาอยู่อาศัยล่าสุดจำนวนทั้งสิ้น 4,000 คน และคาดว่าจะมีจำนวนมากขึ้นหากมีการยิงต่อสู้กันอีกในฝั่งพม่านะคะและเมื่อเวลา 20:30 น.ที่ผ่านมากองพลทหารราบที่ 9 กองกำลังสุรศรีจำนวน 1 กองร้อยพร้อมอาวุธหนักครบมือถูกส่งเข้าไปเสริมตามแนวชายแดนบ้านพระเจดีย์3องค์ตำบลหนองรูอำเภอสังขละบุรีเพื่อป้องกันอธิปไตยและสกัดกั้นไม่ให้กองกำลังที่มีการยิงต่อสู้ลุกล้ำเข้ามาในฝั่งไทยโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าทหารพม่าจะโจมตีกองกำลังกะเหรี่ยง DKBA ที่บริเวณบ้านพญาตองซูฝั่งพม่าอีกครั้งในค่ำคืนนี้ค่ะ ส่วนผลจากน้ำท่วมนะคะก็ทำให้ชาวบ้านที่จังหวัดชัยภูมิได้ออกมาวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเร่งเข้าไปซ่อมแซมถนนให้หลังจากน้ำลดนะคะเพื่อที่จะได้นำผลผลิตทางการเกษตรมาขายค่ะ ระดับน้ำที่เคยท่วมขังในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะคะตอนนี้ลดลงเข้าสู่ภาวะปกติมานานหลายสัปดาห์แล้วแต่ก็พบว่ามีถนนหลายสายโดยเฉพาะเขตรอยต่อระหว่างอำเภอบ้านเข้าถึงจตุรัสและอำเภอเมืองชัยภูมิถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเสียหายเนื่องจากถูกน้ำกัดเซาะได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรเป็นอย่างมากเพราะว่าช่วงนี้เกษตรกรในหลายอำเภอต่างเร่งนำผลผลิตทางการเกษตรออกส่งขายสู่ตลาดแต่พบว่ามีถนนหลายเส้นทางที่รถไม่สามารถวิ่งได้จึงวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งรับผิดชอบตามเส้นทางต่างๆเร่งซ่อมแซมและปรับปรุงผิวการจราจรเพื่อที่จะให้นำผลผลิตทางการเกษตรไปส่งขายได้ทันก่อนที่ผลผลิตเหล่านั้นจะเสียหายค่ะ รถขนเงินของบริษัท G4S นะคะก็เกิดพลิกคว่ำที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะทำให้พนักงานขับรถนะคะแล้วก็พนักงานในรถรวม3คนได้รับบาดเจ็บส่วนเงินที่เก็บไว้ในรถกว่า1ล้านบาทยังคงอยู่ครบค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นบนถนนวัดศรีวารีน้อย แยกจากถนนบางนาตราดหมู่ที่ 7 ตำบลบางฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ รถขนเงินของบริษัท G4S จำกัดหมายเลข 77 พลิกคว่ำอยู่ข้างทางค่ะ สภาพพังยับ แต่บริเวณที่เก็บเงินยังคงอยู่ในสภาพเดิม และเงินที่อยู่ในรถจำนวน 1,220,000 บาทก็ยังคงอยู่ครบ ส่วนคนขับนะคะคือนายทวีสุขสรรเสริญ รวมทั้งกาดประจำรถและพนักงานประจำรถได้รับบาดเจ็บจากการสอบสวนทราบว่านายทวีสุขได้ขับรถไปรับเงินมาจากธนาคารแห่งหนึ่งในสนามบินสุวรรณภูมิ และกำลังจะเดินทางไปรับเงินที่ธนาคารในอำเภอบางบ่อ โดยขับมาด้วยความเร็วสูงค่ะ เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะ รถเกิดเสียหลักแหกโค้งลงข้างทางทำให้นายทวีสุขและเพื่อนอีก2คนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับช่อง7สีของเรายังคงเป็นสื่อกลางนะคะในการรับบริจาคสิ่งของเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะคุณผู้ชมสามารถนำสิ่งของมาบริจาคได้ที่ช่อง7สีค่ะหรือว่าสมทบทุนนะคะเข้าที่บัญชีตามที่ปรากฏอยู่หน้าจอในขณะนี้ค่ะเวลาประมาณ 2 นาฬิกากลับมาติดตามข่าวกันอีกครั้งค่ะ